น้ำอ่ะไปซื้อกระทะย่างเนื้อมาใช่ไหมคะเราจากคลิปก่อนเนี่ยค่ะที่เราย่างเนื้อกินกันเนี่ยนอกจากเขาจะมีกระทะแถมมาสองแบบแล้วนะคะตอนนี้เราสามารถซื้อ option เพิ่มได้ไม่ต้องไปซื้อกระทะใหม่แล้วซื้อแค่ตัวนี้นะคะแต่กระทะแบบนี้ถ้าเราเอามาทำแต่ทาโกยากิอย่างเดียวก็คงไม่ได้ประโยชน์พอวันนี้เรามาดูกันว่ากระทะแบบนี้เราจะเอามาทำขนมจีบได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องมีการฟาดหมูนะคะให้มันมีความเด้งๆหน่อยนะคะโดยที่เอาหมูสับผสมกับเกลือนวดให้หมูอ่ะมันมีความเด้งดึงนะคะขั้นตอนนี้เราจะฟาดฟาดไปนวดไปนะคะ พอเรารู้สึกว่าตัวเนื้อเด้งแล้วก็มีความผสานกันแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นได้เลยนะคะฉะนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะจะปรุงรสด้วยน้ำตาลซอสเห็ดหอมนะคะแล้วก็น้ำมันงาพริกไทยรากผักชีโขลกแล้วก็ขยำให้เข้ากันก่อนสักรอบหนึ่งนวดให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งมันฮ่องกงนะคะนวดให้เข้ากันจนเนียนดีแล้วนะคะ มาได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อไส้กันค่ะขั้นตอนแรกอ่ะอันนี้ยังยังไม่ได้ไปต้มน้ำร้อนนะคะก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาเนี่ยแหละคือเราจะเทน้ำใส่อ่ะแค่ประมาณให้ทั่วๆทุกช่องอะค่ะเพราะเวลาเราทำเนี่ยเราคิดว่ามันจะสามารถ steam เป็นไอน้ำได้เลยนะคะแล้วก็ขั้นตอนการห่อนะคะเราจะใช้แผ่นที่เป็นเหมือนแผ่นเกี๊ยวก็ได้นะคะที่มันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆก็ได้แต่ว่าน้ำอ่ะเลือกใช้ตัวที่เป็นแผ่นเกี๊ยวซ่าซึ่งหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะคะแผ่นเกี๊ยวซ่าข้อดีของมันน่ะก็คือมันจะมีความกลมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาห่อมันจะห่อง่ายนะคะทำทานเองเนี่ยก็ประมาณหนึ่งช้อนอย่างเงี้ยค่ะวางไว้ใครชอบไส้เยอะเนี่ยก็ใส่ไส้เยอะได้เลยนะคะแต่โดยปกติประมาณหนึ่งช้อนพอเราใส่อย่างนี้ไปแล้วเราทำมือเหมือนรูปกรวยแบบนี้นะคะแล้วก็ชึบขึ้นมา แล้วด้วยความที่ตัวนี้มันมีช่องมีร่องอยู่แล้วเวลาเราวางอ่ะมันจะได้พอดีเลยค่ะข้อดีของการที่เรามีกระทะที่เป็นหลุมๆแบบนี้นะคะก็คือการอยู่ทรงของมันน่ะง่ายมากแม้เราจะจีบไม่เก่งก็ตามนะคะแต่พอเราเอาหยอดลงหลุมแล้วเนี่ยมันก็จะมีความจีบโดยแบบเป็นธรรมชาติได้เองง่ายๆเลยนะคะแล้วมันก็จะอยู่ทรงได้ง่ายนะคะคราวนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยว่าอยากตกแต่งยังไงบ้างนะคะมีผักบ้างให้แบบว่าสีสันสวยงามใส่ผักสามสีลงไป ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนถัดไป น้ำจะเอากระติกน้ำร้อนเนี่ยนะคะ ไปอุ่นให้มันเป็นน้ำร้อนก่อน แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะใช้น้ำร้อนในการที่นึ่งตัวนี้นะคะ เทมุมใดมุมหนึ่งนะคะ แล้วเอียงเอียงกระทะมันหน่อยนึงได้ ให้น้ำมันไป ให้น้ำมันข้ามขั้นไปแล้วคราวนี้นะ ปิดฝา เปิดเตาหนึ่งร้อยสี่สิบก่อน ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็สุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาขึ้นมาเลย เวลาเราเราใช้เตาอย่างนี้นะคะ เราตั้งเวลา แปด นาทีแรกนะคะ เปิดดูก่อนนะคะ แล้วเราสามารถถ้าเราดูแล้วเนี่ย มันจะยังไม่สุกเนี่ย เราสามารถเติมน้ำระหว่างทางได้นะคะ แล้วก็ผ่านไปเนี่ยขอให้อย่างต่ำอ่ะ สิบห้า นาทีนะคะ รับรองว่าสุกแน่ แล้วเราก็จะเอาเขาขึ้นมาแบบนี้ สิบห้า นาทีสุกแน่นอนค่ะ ร่อนมากเลยเนี่ยขนาดไม่ใช้น้ำมันนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้ร่อนไปกว่านี้นี่จะใส่น้ำมันไปนิดนึงก่อนก็ได้นะคะ นี่ไงเสร็จแล้วขนมจีบของเรานะคะ เตาเนี้ยสารพัดประโยชน์มากเลยนะคะ จะทำเป็นผัดก็ได้ เป็นเอาไปย่างเนื้อก็ได้ หรือแม้จะทำพวกทาโกยากิอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งขนมจีบก็ได้ ใครที่สนใจกระทะไฟฟ้าอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ ติดต่อได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fooded ด้วยนะจ๊ะ